เรียนแบบออนไลน์นะครับผม เรียนแบบออนไลน์ ดูนะ ใครจะจัดเทปนี้คือโหดสัสๆเลย <laughs> บอกเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายใหม่นะครับ Airi ใน ซี เอส สิบเจ็ด นะครับ ก่อนหน้านี้ ซี เอส สิบเอ็ด ถูกเปลี่ยนชุดใหญ่นะครับ เพิ่ม damage shuriken นู่นนี่นั่น เพิ่ม range เพิ่ม dash อะไรเนี่ย ก็คือ Airi ตอนนั้นเนี่ยเขาให้มันไปเล่น jungle นะครับ แต่เวลาผ่านมา jungle มันก็ไม่ค่อยฮิตนะครับ อันนี้ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับผม โอเค jungle มันไม่ค่อยฮิตนะครับ ตัวใหม่ๆเข้ามาก็ไป jungle คือ Airi มันไม่มีใครเอามาเล่นเลย ไปยืนเลนก็สู้ใครก็ไม่ค่อยได้ครับ Airi มีข้อเด่นอย่างเดียวในการยืนเลนก็คือ super momentum นะครับ หมายความว่า dash ได้ สาม ครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย มันจะคล้ายสกัดนะครับ คือแบบ super momentum นะครับคำว่า super momentum คือเคลื่อนที่ไวในเกม MOBA ถ้า LOL อ่ะ โหดอยู่ แต่ ROV แผนที่มันแคบนะครับ พอแผนที่มันแคบเนี่ย มันทำให้ Airi เนี่ยมันก็โดนดักฆ่าง่ายนะครับ split push เอาง่าย ROV split push ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่า LOL นะครับ split push หมายถึงว่าแยกดันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเกมแยกดันเนี่ยนะครับ แผนที่ใหญ่จะได้เปรียบนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันแผนที่มันเล็ก พอแผนที่มันเล็กเสร็จ Airi มันก็ไม่ค่อยทำอะไรไม่ได้เป็น super momentum แต่ว่าจะไปดันไปฟาร์ม ดันป้อมอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนนะใช่นะครับผม pro player บางคนก็ไปเล่นสายแบบ split push ก็โหด แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยคือแบบเขาดักทางได้หมดแล้วมีทั้งอเลสเตอร์มีนู่นมีนี่นะครับ ก็ถูกจับมายัดในส่วนของ offlane นะครับ คราวนี้ถามว่าพอมายัดมาในส่วน offlane เนี่ยนะครับ Airi ได้อะไรมาแล้วก็สูญเสียอะไรนะครับ สิ่งที่ Airi สูญเสียไปเลยแล้วกันนะครับ คือการ dash สามครั้งนะครับ การ dash สามครั้งทำให้ Airi เนี่ยเอ่อตายง่ายขึ้นนะครับ โดนจับโดนนู่นโดนนี่ เพราะนั้นเนี่ยการเปลี่ยน patch นี้ก็คือ คุณไม่ควรจะ blink เล่นอะนะครับหนึ่งคือ blink เนี่ยเออหรือ dash เนี่ยหรือ Swift Shadow เนี่ยนะครับ มันใช้หนีหนึ่งนะครับใช้หนีสองนะครับมันเปลี่ยนใหม่ก็คือ มันสามารถมีการโจมตีพิเศษเข้ามานะครับผมคราวนี้ถามเรื่องการโจมตีพิเศษนะครับ มันคืออะไรนะครับ การโจมตีพิเศษก็คือสิ่งที่เขาออกมาให้ Airi ใน patch นี้ ซึ่งเป็นข้อดีมากๆเลยครับ คือการตีเป็น True Damage นะครับ การตีเป็น True Damage ผมไม่แน่ใจว่า ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี หรือเปล่านะครับ ก็คือสัมประสิทธิ์สูงมากๆนะครับ ออกของ damage หนึ่งร้อย ก็ตี True Damage แรงขึ้นนะครับ เท่าไหร่อ่ะ คูณร้อยเข้าไปก็ ร้อยยี่สิบ ถูกไหม ก็ถือว่าโหดมากๆนะ แรงคือยิ่งออกยิ่งแรงยิ่งออกของ damage ยิ่งแรง เพราะนั้นเอ่อ keyword item keyword ของ Airi คือ damage นะครับผมจำให้ดีนะ damage คืออันดับหนึ่งนะครับ ถามว่าเอ การโจมตีพิเศษเนี้ยเกิดได้อย่างไรได้บ้างนะครับ Airi จะเกิดได้สองกรณีนะครับหนึ่ง Auto Attack นะครับ Auto Attack ก็คือการตีหนึ่ง สอง สามครั้งที่สี่เป็น True Damage นะครับแล้วมันอาจจะมีอะไรนะมีทั้ง slow อันนี้ผมยังไม่ได้อ่านนะมีทั้ง slow หรือว่ามีทั้ง เอ่ออะไรอ่ะ มันตีครั้งที่สี่มันได้อะไรดูดเลือดนะครับ ก็คือมันบอกว่าดูดเลือดกับฮีโร่ใช่ไหมโอเค เพราะนั้นมันก็ตอบโจทย์ว่า damage ก็ค่อนข้างจะสำคัญคือการตีครั้งที่สี่คราวนี้มีคนถามว่าพี่ครับออกตีไวดีไหมออก Talon ดีไหมนะครับ Talon มีดูดเลือดถูกไหม นะครับ Talon มีดูดเลือด ซึ่ง Airi มันดูดเลือดกับ passive อยู่แล้วนะครับแล้วก็ Talon damage มัน น้อยนะครับผม มันก็ไม่น่าจะออกนะถูกไหมแล้วก็ การตีมันไม่ได้ตีวน loop นะครับเข้าใจคำว่าตีวน loop ไหม สมัยก่อนมันเป็น ดี พี เอส damage per second วน loop ก็คือตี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 แล้วก็รีท่าหนึ่งแล้วก็ขัดแล้วก็ตีตีตีแล้วก็ dash ขัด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 มันวน loop ยิ่งไวยิ่งแบบปาคือนิ้วคุณไวเท่าไหร่มันก็ยิ่งเก่งนะครับ แต่ภาคนี้ไม่ใช่ละ ภาคนี้คุณ dash คุณอย่าลืมนะคุณตีธรรมดาครั้งต่อไปเป็นการโจมตีพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ dash ไป dash มา dash ไป dash มาจนคุณไม่กด auto attack เนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณพลาดการโจมตีพิเศษหรือ True Damage ไปนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำให้ Airi ต้องตระหนักในในใน patch นี้คือไม่ควรตีไวเกินไปนะครับแต่ก็ไม่ควรตีช้านะครับกลางๆเน้นกลางๆนะครับ โอเค อธิบายอะไรวะเนี่ยยืดยาวอันนี้แบบไม่ละเอียดนะถ้าละเอียดเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปนะครับ ชิ้นแรกออกอะไรหนึ่งคือเป็น damage ถูกแล้วนะครับ ของชิ้นแรกของ offlane นะครับเราก็จะมีอะไรบ้าง spear นะครับผมส่งเข้าประกวดนะ อ่า Broken นะครับ อันนี้ส่งเข้าประกวดนะ แล้วก็ มี Curse of Death นะครับสามชิ้น นะครับเราคุยเรื่อง Airi นะครับเหมือนเรียนออนไลน์นะครับ อ่าทุกคนตอบได้ไหมว่าของชิ้นแรกของ Airi ควรเป็นอะไรเพราะอะไรครับผม อันนี้แบบเรียนออนไลน์นะครับผม แบบสดๆนะครับ present สดๆ ไม่มีใครพิมพ์นะครับผม <laughs> มีคนดูห้าสิบคนหกสิบกว่าคนเจ็ดสิบกับเจ็ดสิบนะครับ แต่ไม่มีใครพิมพ์นะครับว่าของชิ้นแรกของ Airi คืออะไรนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ พลังโจมตีลด cooldown สิบห้าเลือดห้าร้อยโคตรเจ๋ง นะครับโคตรดี คือออกมาแบบเนี้ย ค่อนข้างจะดี มีคนบอกว่า Curse เพราะมันดีเหลืองนะครับโอเคมีเลือดห้าร้อยลด cooldown สิบห้านะครับ Broken damage หนึ่งร้อยสิบ นะครับ โอเค Curse of Death ให้ damage เท่าไหร่หนึ่งร้อยนะครับ Curse of Death ให้ damage เป็นอันดับสองนะครับไม่ใช่ที่สุดนะครับ ที่สุดคือ Broken นะครับผม อ่า Broken นะครับแล้วก็ที่โหลนี่คือ Longinus นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ Talon มาอีกอันหนึ่งไหม โอเคที่โหลมาคือ Talon ละนะครับ Talon หกสิบ Longinus Talon ตีไวนะครับดูดเลือดนะครับ เอ่อต้นเกมนะครับเราบอกแล้วว่า True Damage เกิดจากการโจมตีพิเศษเกิดจากการ dash แล้วก็ตีธรรมดาครั้งต่อไป หรือการตี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ การตี หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นเกมอาจจะไม่ได้สำคัญมากนะครับ คือการจะฆ่าคนก็คือ dash นะครับ dash กับโชริเคนให้โดนนะครับเออต้องบอกกันว่า dash เนี่ย หรือการพุ่งไปเนี่ย เออมันจะพุ่งได้หนึ่งครั้งก็จริงนะครับ แต่มันมีสองสล็อตนะครับสอง สองช่องนะฮะ คือมันสะสมได้สองครั้งนะครับ ถามว่าคุณสะสมได้อย่างไรนะครับ คือการปาดาวกระจายให้โดน ถ้าโดนปุ๊บหนึ่งตัวละครมันจะสะสม stack หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เก็บได้ประมาณเท่าไหร่ห้าวิมั้ง แล้วก็วนๆๆนะครับลด cooldown แล้วปาได้อีกครั้งหนึ่งจะเก็บ stack ได้สองครั้ง เพราะนั้น นะครับ หากคุณ dash อยู่แล้วมันกำลัง cooldown คุณปาโชริเคนโดนมันจะ cancel cooldown ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ dash นะครับ หรือยังไม่ Swift Shadow เนี่ย นะครับ มันจะเก็บได้สองสล็อตนะครับ เก็บสองสล็อตคุณก็จะถ้าปาสองตัวมันจะเก็บได้สอง สองช่อง dragon นะครับ แล้วก็พุ่งตีพุ่งตีอะไรเงี้ย มันก็จะ dash ได้หลายครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น โอเคแหละ มันต้องปาดาวกระจายหนึ่งแล้วก็ dash ไปตีนะครับผม การตีไวมีดูดเลือด damage มันน้อยไปนะครับ ตรงนี้ เพราะเราบอกแล้วนะว่าความสำคัญของไอริคือพลังโจมตีนะครับผม เราเอาตัวที่น้อยที่สุดออกก็คือทารอนออกไปเลยนะครับ สมัยก่อนพี่ซีซั่นหกทำไมพี่ออกทารอนพี่มั่วแล้วบอก แต่ก่อนอ่ะมันตีวน loop ดี พี เอส นะครับผม ตียิ่งไวแล้วก็ยิ่งขัด skill ไวนะครับผมนะแล้วตอนแต่ก่อนไอริไปอยู่ในเลนไปเจอตัว tank ซีซั่นสาม สี่ ห้า หกเนี่ยแท้งมันเกิดนะครับ คุณต้องมีทารอนไปล้มทาร่านะครับผม แต่ตอนนี้แท้งมันดับๆไปแล้วนะครับ แต่เพิ่งมาเริ่มมาโหดตอนนี้แต่มันก็ไม่โหดเท่าสมัยก่อนนะครับ เราตัดออกไป คราวนี้ถามว่าลองกินูสค่อยๆตัดนะ ลองกินูส ตอนนี้ damage ตกไปอยู่อันดับสามนะครับ เหมือนประกวดนางสาวไทยนะครับ ทำไมลองกินูสมีเลือดห้าร้อย นะครับ เราถึงไม่อยากออก เลือด ของไอริถูกจัดเป็นความสำคัญอันดับสุดท้ายนะครับ เนื่องจาก Ultimate Skill นะครับริโอโนะฮิคาริอ่ะ มันจะมีมันจะมีพลังพิเศษขึ้นมาคือหลังจากที่เรากดริโอโนะฮิคาริเนี่ยตึ้มลงไปเนี่ย มันจะมีหลอดขาวๆขึ้นมาครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะสามสี่ห้าวิอ่ะประมาณห้าวิอ่ะ คุณจะโดน damage เพียง เอ่อเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ พลังชีวิตสูงสุดของเรานะครับ ถ้าคุณมีเลือดหนึ่งร้อย นะครับ คุณจะโดนเท่าไหร่ฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ คุณจะโดนแปด คุณจะโดนเพียงแปดนะครับ ถ้าคุณเลือดสองร้อย คุณจะโดนสิบหกถ้าคุณเลือดสามร้อย แปดสาม แปดสามยี่สิบสี่นะครับ ถ้าคุณเลือดห้าร้อยนะครับ แปดห้าสี่สิบ นะครับ คุณจะโดนสี่สิบ คราวนี้เลือดสูงสุดเขาว่าเลือดสูงสุดไม่ใช่เลือดปัจจุบัน บอกตรงนี้นะครับ เลือดสูงสุดไม่ใช่เลือดปัจจุบัน เพราะนั้น ถ้าคุณมีเลือด หนึ่งพัน นะครับ คุณจะโดน แปดสิบ แล้วถ้าเกิดจังหวะที่คุณเหลือเลือดแค่ หนึ่งร้อย นะครับ คุณโดนตีโคตรแรงเลยนะครับ เพราะนั้น เฮ้ย ยิ่งเลือดเยอะ ยิ่งโดนแรง งงไหม ไอริเนี่ย ยิ่งเลือดเยอะๆนะ มันคิดจากเลือดสูงสุด หลอดเราเยอะๆเนี่ย ต่อให้เราเหลือน้ำ เออ เหมือนเลือดเหมือนถังใช่ไหม ถังเราใหญ่ๆเนี่ย ต่อให้เลือดเราเหลือน้อยเท่า เออ น้ำในถังเหลือน้อยเท่าไหร่ แม่งคิดจากถังใหญ่อะนะครับ เพราะนั้นมันจะบางมากนะครับ ถ้าเลือดเราน้อยเราจะบางเลย เพราะถังเราใหญ่ถูกไหม เพราะนั้นเลือดเราตัดออกนะครับ อ่า คราวนี้ ตัดไปเลย เหลือสองชิ้นนะครับ damage เฮ้ยพี่บอกว่า damage สำคัญ งั้นผมเอา Broken Spear แล้วกันนะครับ Broken Spear ได้อะไรบ้าง ได้ damage แล้วก็ได้ Mobility แล้วก็เจาะเกราะนะครับ เห็นอะไรไหมฮะ เจาะเกราะ เห็นอะไรไหมฮะ เจาะเกราะนะครับผม เอามาทำเผือกอะไรนะครับ เพราะว่าแม่งมันเป็น True Damage นะครับ เจาะเกราะเป็น True Damage โอ้พี่ เจาะไปด้วย True ไปด้วยพี่ ตีธรรมดาไปด้วยพี่ จริงๆ damage จริงๆของไอริมาจากการ dash แล้วตี ไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หนึ่ง สอง สี่เนี่ยเข้าใจผิดแล้วนะครับผม มันเกิดจากการ dash แล้วตี ส่วนใหญ่เป็น dash แล้วตีนะครับผม คราวนี้ โอเคล่ะ หนึ่งร้อยสิบ มากกว่า หนึ่งร้อย ก็จริงครับผม เฮ้ยแต่ option ลดเกราะไม่ค่อยสำคัญ แล้วก็ mobility ต้นเกมนะ ของชิ้นแรกไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกครับ อยู่แต่บ้านเฝ้าแต่เรือนนะครับผม มาดูนี่ครับ Curse of Death แม่งโคตรน่าสนใจ damage น้อยกว่าแค่สิบครับ แต่ได้ลด cooldown มาสิบ เห็นอะไรไหมครับ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันช่วยอะไรครับ มีใครตอบได้ไหม ไอริยังไงก็คือไอริหิวลด cooldown นะครับ พี่ครับ มั่วจังเลย dash มันสามารถรี cooldown ได้ มันหิว cooldown ทำหาอะไรพี่ เฮ้ย การได้ dash คือหนึ่งปาโชริเคนสองคือ ultimate skill ultimate skill นี่คือคุณได้สาม dash เลยนะ เพราะนั้นคุณจะสร้าง true damage ได้สามรอบเลยนะ แล้วข้อเสียของไอริคือ ultimate skill cooldown ค่อนข้างจะนานนะครับ ถ้าใครเล่น MOBA เก่าอย่างพวก .A เนี่ย คุณรู้จัก Bloodseeker ไหม Bloodseeker เนี่ยโยนเลือดอะแม่ง cooldown นาน แต่ถ้าโยนเมื่อไหร่คือมีศพอะเพราะนั้นเกมมันเลยปรับให้มี cooldown นานนะครับ เพราะนั้นการได้ลด cooldown มาหนึ่งมันส่งผลให้โชริเคนเนี่ย คือเออถ้าคุณปาแม่นอ่ะมันก็แม่นแหละ แต่ถ้าคุณปาไม่แม่นล่ะนะครับ คุณจบเลยนะ เพราะนั้นการมีลด cooldown คุณสามารถทำให้หนึ่ง Ultimate Skill ได้ใช้บ่อยขึ้นนะครับ ได้การฆ่าบ่อยขึ้น แล้วก็ในส่วนของการโชริเคนถ้าปาไม่โดนสามารถปาแก้ตัวได้นะครับผม แล้วก็ความสำคัญนะครับ แล้ว buff ขึ้นมานะฮะ ใช่ถูกต้องครับ ปาดาวกระจายได้บ่อยขึ้นเพราะมันไม่สามารถวน loop ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ เกราะนะครับ buff จาก Curse of Red buff จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เพิ่มมาอีก สามสิบ ช่อง บี เอ บี Channel บอกแล้วนะครับว่าเกราะเนี่ยสำคัญกว่าเลือดในช่วงต้นเกมนะครับแล้วเกราะจะค่อยๆลดความสำคัญลงไปตามกาลเวลานะครับเกราะ คือถ้าเกราะมาในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างจะโหดมากๆครับ นะครับความด้อยของ Curse of Death แค่ damage ต่ำกว่าสิบเราจะเห็นไหมครับว่าผมบอกว่าไอริความสำคัญคือ damage แต่ไอเทมชิ้นแรกมันอาจจะไม่ใช่ damage ที่มากที่สุดก็ได้เพราะว่า option อย่างอื่นมันดีกว่านะครับ เหมือนคุณไปเติมเอ่อ เครือข่ายโทรศัพท์แล้วกัน เอ เอส เนี่ย เอ เอส เนี่ยเอ่อให้เน็ตแรงกว่าแค่กี่กิกนิดนึง อ่าแต่ตัว True ถูกกว่า นิดนึงแต่ได้ทั้งทีวีได้ทั้งซิมแบบเคลื่อนที่ได้เน็ตนู่นนี่นั่น option มันเยอะกว่านะครับเราใช้เงินพอๆกันนะครับอาจจะแพงกว่านิดหน่อยอะไรก็ตาม นะครับต่อให้เราเลือกว่าเฮ้ยพี่เน็ตมันต้องแรงที่สุดแต่มันได้ทีวีด้วยฮะให้พ่อให้แม่ได้ดูทีวีด้วยเพราะนั้น เข้าใจไหมเข้าใจใช่ไหม <laughs> ทำไมนอกเรื่องเนี่ยวะเนี่ย Curse of Death จะเป็นที่หนึ่งนะครับ แล้วยังได้ตัดฟื้นฟูนะต่อให้มัน nerf มาเหลือแค่สี่สิบเนาะแต่การฟื้นฟูช่วงต้นเกมเนี่ย อ๋อแต่ เอ เอส เสถียรสุดอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะไม่ทะเลาะกันนะครับผม <laughs> ทูอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆครับผม โอเค รองเท้านะครับผมเคยคิดว่าจะออกเป็น Hermes Select แต่โอเค แม่ง จังหวะที่แบบ dash ไป dash ตี dash ตีเราก็ไม่อยากให้อะไรมาขัดใจถูกไหมเพราะนั้นเราก็ สมควรเป็นรองเท้ากันสถานะ โอเคชิ้นที่สามนะครับ ควรเป็นไอเทมอะไรครับผม มีใครรู้ไหมครับว่าชิ้นที่สามควรเป็นไอเทมอะไรครับ ตามหลัก MOBA เนี่ยชิ้นที่สามเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ เจ็ดแปด นาทีอะไรประมาณเนี้ยแม่งวิ่งทั้งเกมบางทีแม่งสลับเลน บางทีแบบเฮ้ยมึงมาสลับเลนเว้ยสลับเลนแม่งต้องสลับเลนนะครับ ยังไม่ใช่ Only Arm นะครับผม timing ชิ้นที่สามเนี่ยเป็นช่วงแบบชุลมุนอะป้อมแตกซ้ายแตกขวาแม่งวิ่งบังกรเฮ้ยมาช่วยหน่อยเฮ้ยแม่งป่าโดนเวทนู่นนี่นั่นนะครับผิดฮะ mobility นะครับความเร็วการเคลื่อนที่สำคัญมาก ออกทุกตัวเท้ากันเวทนะครับบางตัวไม่ออกนะบาดัมไม่ออก โอเคดาบสายฟ้าเอาวิ่งคราวนี้มี Broken นะครับ Broken Spear นะครับกับดาบสายฟ้านะครับ ออกอะไรดีนะครับในชิ้นที่สาม เอ่อ damage ร้อยสิบปีเจาะเกาะแล้วก็วิ่งไวตอนออกจากสถานะนะครับ กับมี Witchblade เนี่ย damage หายไปเลย หกสิบ นะครับ คราวนี้มันก็เกิดการเลือกแล้วว่า พี่แชมป์บอก damage สำคัญที่สุด แต่ทำไมถึงเอา Witchblade มาแทน Broken นะครับเออช็อตช็อต หนึ่งนะครับ damage น้อยต่ำด้อยเลย ผมเลือก Blitz Blade ต่อให้มันต่ำด้อยขนาดไหน มันตีไว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรงเล็บคีไม่ได้ครับผม True Damage ไม่สามารถติดคีได้นะครับผม ในจังหวะที่ dash เว้ย อันนี้เทคนิคช่อง PABA Channel นะ เทคนิคนี้ ใช้มานานกว่า สิบสี่ ปีนะครับผมไม่มีใครแบบ รู้หรือผมรู้เอง ผมศึกษาเองนะครับ เป็นตำนานเลยเว้ย เป็นตำราเก่าเลย เป็นแม่งทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรู้ไหมว่าการใช้ skill ให้แม่นไม่แม่น นะครับ skill ที่ไม่ได้ล็อกหัวที่เป็นการวางแล้วเกิดแอนิเมชันอะ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นไม่แม่นขึ้นอยู่กับความเร็วการเคลื่อนที่ของเรา นะครับ ผมค้นพบ หลักการนี้ตอนผมเล่น Butcher ใน DotA ครับผม ผมมาสังเกตว่าทำไมตอนผมออกรองเท้าวิ่งเร็วผมถึง hook นะครับ หรือตะขอเหมือนแก๊กอะได้แม่นกว่าปกติ ผมแม่งนั่งวิจัยเลยนะเว้ย ผมแม่งนั่งนั่งดึงทั้งวันเลย แล้วผมรู้ว่า เอ๊ะทำไม อ๋อ โดนปรับใช่ไหม เออแอนิเมชัน การตีแบบนี้โดนปรับ เออ ตีช้าลงด้วย คราวนี้หนึ่งคือตีช้าลงสองเนี่ย คือ ผมต้องการนะครับ ความเร็วการโจมตีเนี่ยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์น้ำจิ้มเท่านั้นนะ damage ก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดอะ ก็คือ mobility นะครับ การใช้ skill วางแอนิเมชันน่ะ เพราะนั้นถามว่า เอ้ยแล้วไอรีมันจะวางแอนิเมชันแอนิเมชันอะไร เฮ้ย อย่าลืมนะเว้ย dash สั้นลง หนึ่ง dash สั้นลงสองโชริเคนยาก นะครับ ไม่ได้ยากหรอก แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันต้องความสำคัญมันอยู่ที่โชริเคนน่ะ นะครับ เหมือนกระต่ายสลิมปลาหอกแม่นไม่แม่นทำไมผมถึงปลาแม่น มีคนบอกเฮ้ยพี่แชมป์ทำไมเล่นสลิมแม่งปลาโคตรแม่นเลยทำไมผมถึงต้องออก Blitz Blade มันเป็นความลับ ที่ทำให้เราปาแม่นทำไมพี่ไม่ออก Talon นะครับ Talon เนี่ยโอออก น้อยมาก หรือไม่ก็ออกกรงเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันก็สามารถออกกรงเล็บได้แต่กรงเล็บเป็น critical แล้วไม่มี damage ถูกไหมเพราะเราบอกว่าเราอยากได้เอ่อ damage เฮ้ยพี่ครับ Broken Spear มันก็มี mobility เหมือนกันนะครับแต่เป็น mobility ออกจากการต่อสู้ นะครับไม่ใช่อยู่ในการต่อสู้ ถ้าการต่อสู้คุณคิดถึงตอนคุณ dash เด็ mobility ไม่ได้นะ นะครับตรงนี้ผมก็คิดได้ตอน season ประมาณปีที่แล้วอ่ะ ที่ผมยังเอาตัวโจ๊กเกอร์ขาย Broken Spear แล้วเอา Blitz Blade มาแทนอ่ะ คือบางอย่างอ่ะมันต้องใช้ mobility ใน fight นะครับ Broken เป็น mobility นอก fight นะครับบางทีเราต้องเข้าไปนัวนะครับ ต่อให้ damage มันน้อยผมก็ออกเอ่อ สายฟ้านะครับ ต่อมาชิ้นที่ สี่ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพวกรีด damage พวก item แบบ item พระเจ้านะครับผมส่วนใหญ่จะออกอะไรครับ ผมออก Omni Arm นะบางคนบอกพี่เมื่อวานพี่ทำคลิปแล้วนี่ Omni Arm ไม่เหมาะกับตัวนี้นะครับ บอกก่อนไอริหนึ่งไม่เอาเลือดไอริเป็น ตอนนี้เป็นเหมือน ดี พี เอส สลับตีนะครับสลับตีหมายความว่าไงหมายความว่าการโจมตีธรรมดาครั้งต่อไปหลังใช้ skill เป็นการโจมตีพิเศษ นะครับหนึ่งคุณจะเอา slow ไหม คือไอริมี passive slow อยู่แล้วมี shuriken ที่เป็น double ซี ซี นะครับผมก็คือหนึ่ง knock up สอง slow ด้วยหลังจากโดน shuriken เพราะนั้นโคตร slow แล้วจะ slow อีกทำไมนะครับผมไม่จำเป็นนะครับแล้วก็เลือดก็ไม่ได้ต้องการนะครับลด cooldown ก็ประมาณนี้ damage ก็ได้สูงกว่า Frost Cape นะครับความเร็วการโจมตีไอริก็ยังได้ใช้อยู่นะครับคราวนี้ต่อมาเป็น True Damage เนี่ยสุดท้ายมาก็ Ferren Tooth เป็น key หลักเลยนะครับเป็นชิ้นสุดท้ายรีด damage คราวนี้เซตไอเทมเนี้ยไปเล่นมาเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับผม นะครับเกิดอะไรขึ้นออกชิ้น ชิ้นท้ายมานะครับเฮ้ยพี่บอกว่าเวลาชิโร่เอ่อเอ่อ ultimate เอ่อ ใช้ ultimate ของไอรินะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันแบบยังไง โดนแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เราไม่ควรไปเพิ่มถังเลือดนู่นนี่นั่นใช่ไหมแม่งไปเล่นจริงๆเมื่อกี้เว้ยเข้าไป สี่ต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งโบบะโบบะตาย เออตาย คราวนี้เลยไปห่วงว่าจะออกเลือดแม่งตอนนี้ไอริกลับกลายเป็นว่าแม่งออกเลือดก็ก็ตาย ออกเลือดก็เป็นอันตรายกับตัวนะครับไม่ออกเลือดก็ตาย นะครับ ผมนี่อาร์มน่าใช้ครับบางตัวนะบางตัวนะแต่ส่วนใหญ่เป็น Frost Cape เกือบหมดละ มีไอรินะครับต้องต้องดูเป็นตัวตัวนะ อ่าใช่ดาบสองร้อยทำให้ดูดเลือดแรงขึ้นนะครับผมน้องนิวนี่เป็นนักเรียนหน้าห้องครับตอบทุกคำถามเลยนะครับผม เป็นนักเรียนดีเด่นนะครับผม ชิ้นสุดท้ายออกเป็นในนี่ก็ได้ฮะ ตายเกิดไปเลยนะครับ โบบะโบบะตายเกิดไปเลยไม่สนใจตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิดนะครับอันนี้ในเกมแบบ ไม่ใช่เกมนำ นะครับ เกมนำคืออะไรฮะ เกมหรือเกมแบบแก้ทางเป็นเรื่องทอยตามสูตร PABA Channel ครับเชียวแต่ลอสอะไรพวกนี้ก็ถือว่าได้ไหมก็ได้อยู่ นะครับไอเทมยื้อชีวิตอย่างเป็นหมัดได้ไหมมี damage แปดสิบ นะครับก่ออีกหนึ่งร้อยแปดสิบ แบบนี้ก็ก็ดีนะยังไม่มีไอเทมยื้อชีวิตเลยถูกไหม นะครับน่าน่าสนนะหมัดหมัดน่าสนน่าสนกว่าตายเกิด ตายเกิดมีก่อแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเองนะครับ มีอะไรบ้างอ่ะมีแค่ฟื้นคืนชีพนะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ๊ะคราวนี้เรามาดูว่าถ้าเรา damage สูงๆบิวในส่วนของ damage มาเยอะๆแบบดาบสองร้อยแล้วเนี่ย การสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มันคุ้มกว่าไหมคุ้มกว่าได้ damage แปดสิบอันนี้ต้องไปนั่งคำนวณนะแต่มันก็ได้เกราะนะหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ได้เกราะ เออตายเกิดก็อาจจะคุ้มกว่านะครับ แต่ถ้าเอาฮาๆแบบเฮ้ยแม่งเกมขาดๆผมบอกเลยแม่งบิดเบดฮะ เออเพิ่ม damage หนึ่งร้อยแล้วดูดเลือดมาเลย ก็โหดเหมือนกันนะครับแต่มันมีดูดเลือดอยู่แล้วเนาะ แต่เมื่อกี้ดูเล่นดูแล้วมันดูดเลือดกับฮีโร่นะเวลาเราออก fight ส่วนใหญ่เรามาเติมเลือดจาก creep ไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนใหญ่มันเอ่อเติมเลือดจาก creep ไม่ค่อยได้นะครับ นะ มีคนถามว่าเพิ่งเห็นนะครับผมก็ดูย้อนหลังได้นะครับผม นะ สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ เราสามารถดูย้อนหลังได้โอเคเราอธิบายยาวไปหรือเปล่าเอางี้เดี๋ยวผมตัดคลิปนี้เป็นคลิปสอนแล้วกันนะครับ ถามว่าบิทเบดมาทำไม The Beat ไม่ใช่บิทเบดดิ The Beat The Beat มันเอาไว้เวลาเรามาเติมเลือดใน fight อะแบบเข้าไปโบบะโบบะคือเข้าเข้าออกคือ ultimate skill เรียวโนอิคาริเนี่ยปึ้มมันจะ dash ได้สามครั้งออกมาตีเลือดปะบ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 ะเข้าไปแล้วก็ปาดาวใจได้อีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ น่าสนในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ safe สุดคือตายเกิดนะน่าจะตายเกิดแหละ safe สุดในในในการออกไอเทมนะครับ เมื่อกี้คือ advance เกินนะครับเมื่อกี้มัน step โหดนะครับ โอเค rune ใช้ rune ยี่สิบหกเลยครับ awake นะครับผมไม่แน่ใจว่าไปเติม rune อย่างอื่นจะดีกว่าไหม นะครับผมไม่แน่ใจนะว่า อย่างอื่นมันจะดีกว่าไหมอันนี้แบบคลิปแบบไม่ละเอียดนะครับผมละเอียดคือต้องอ่านเป็นคำๆนะครับอันนี้เดี๋ยว ฉบับไม่ละเอียดไปก่อนแล้วกันพลังแฝง ออกเป็นนี่ไปเลยนะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ คือมีทูแล้วมึงยังเสียหายแรงขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ มึงจะโหดไปไหน นะครับ ซาดิสนะฮะ แล้วก็เจาะเกราะนะครับผมหรือจะเอานี้ดีโบนัส critical โอ้เราไม่มี critical เราไม่ต้องออกแล้วเป็นเจาะเกราะแล้วก็ อาจจะเอาตัวนี้เป็นยืนนานไปเลยครับผม นะมีโล่โล่เวทอะไรกันขึ้นมาโบบะโบบะนะครับแล้วก็ สีแดงนะครับเหมือนเดิม ก็เป็นพุ่งแล้วมี damage นะครับแล้วก็เอาเป็น Deadly Call แล้วเพิ่ม damage ไปเลย หรือเราจะเอาตั้งสถานะมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เห็นสมควร ก็แล้วแต่นะครับผม ตั้งสถานะมันอาจจะดีขึ้นไหมเรากำลังคิดอยู่ว่าโบนัส โจมตี เอาไว้กดเลนดีกว่านะครับประมาณนี้แล้วก็ rune ยี่สิบหกนะครับ